สวัสดีครับ ถ้าเรามีรูปกราฟิกนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และเราต้องการจะขยายรูปนี้นะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับ เราจะมีวิธีการไปสร้างภาพหรือว่าไปเติมภาพนะครับ ด้านข้างนะครับสองฝั่งนี้อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำ การใช้ Leonardo AI นะครับ ในการเติมภาพให้อัตโนมัตินะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาที่เว็บ leonardo dot ai นะครับ จากนั้นเมนูด้านซ้ายนะครับ จะเห็นคำว่า AI Canvas อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ AI Canvas ครับ พอเข้ามาที่ AI Canvas เสร็จนะครับ มาตั้งค่านะครับด้านขวามือนะครับ ว่าเราต้องการจะได้ภาพขนาดเท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมก็คลิกมาที่นะครับ สิบหกต่อเก้า นะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งแปดสี่คูณหกหกสี่ นะครับ เราก็กำหนดลงไปแบบนี้นะครับ ให้เป็นไซส์ สิบหกต่อเก้า จากนั้นฝั่งซ้ายนะครับ เราไปอัปโหลดนะครับ อัปโหลด Image ตรงนี้นะครับ from computer นะครับ เราก็ไปอัปโหลดภาพนะต้นฉบับของเราเข้ามานะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ resize นะครับ ก็คือย่อรูปนี้นะครับลงมานะครับ ให้มันอยู่ในพื้นที่ นะครับ ให้มันอยู่ในพื้นที่ของ ตัวที่เป็นกรอบข้างนอกนี้นะครับ ผมก็จะย่อลงมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของนะครับการเติมภาพซ้ายขวานะครับ เราจะต้องมาพิมพ์ตรง prompt ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า prompt นะครับ อยู่ที่เราอยากเติมอะไรลงไปนะครับ อย่างเช่นเราอยากเติมต้นไม้นะครับ หรืออยากเติมเป็นป่าเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นภาพอะไรที่เราต้องการเติมเต็ม ในที่นี้ผมต้องการให้มันเป็นต้นไม้หรือเป็นป่านะครับ ที่อยู่ขอบซ้ายขวานี้นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า forest นะครับ หรือ tree ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่ม generate ลงไปครับ นะ แล้วเราก็รอให้ เอ ไอ นะครับ มันประมวลผลรูปภาพนะครับ แล้วมันจะเติมเต็มด้านซ้ายด้านขวาให้เรานะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ จากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กลายเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับ ที่เติมเข้าไปให้เราอัตโนมัติจะเป็นยังไงนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายหน้าจอ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้เราสองภาพนะครับว่าเนี่ยนะได้ เติมให้แล้วซ้ายขวาคุณพอใจภาพนี้ไหมนะครับ หรือไปภาพที่สองตรงนี้ครับนี่คลิกไปภาพที่สองเนี่ยหรือจะเอาภาพตัวนี้นี่นะครับ ก็มีต้นไม้ขึ้นมามีเติมไม้เติมอะไรอะไรให้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราพอใจภาพไหนนะครับ เราพอใจภาพไหน เราก็นะครับ คลิก accept ตรงนี้เลยนะครับ accept มันก็จะถือว่ายืนยันนะครับ ยืนยันเอาภาพนี้ จากนั้นเราก็มาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับดาวน์โหลด Artwork นะครับ ก็จะเป็นการโหลดภาพนี้ไปใช้งานนั่นเองนะครับ นี่คือความสามารถของ เอ ไอ นะครับที่จะเติมนะครับ อะไรก็ได้ที่เราต้องการเติมในส่วนที่เรากำหนดได้นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์จาก Leonardo dot เอ ไอ ดูนะครับ ในการสร้างภาพนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ